ยาวเลย พี่ห่างเสือจมน้ำ <laughs> ไปมั่วนี่ แปลก
อยู่นครชัยศรีเลยครับ
อะอยู่นครชัยศรี
อียาสวยมากเลย อยู่บ้านทำอาชีพอะไรปลูกส้มโอเลยครับ
ไอ้นู่น ฉันอยู่บ้านขายลอตเตอรี่
อะไรนะ
ลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่
ดอกมะลิอ๋อ ควังไงเป็นลอตเตอรี่ ผมพูดไม่ชัด
น้องขายดอกมะลิ
ลอตเตอรี่
เหรอ โอ้ กลางคืนทำอะไรครับ
เอ็นน้ำร้อน
ฮะ
เอ็นน้ำร้อน
กินน้ำร้อน
เป็นนักร้องอ๋อ
เป็นนักร้อง
เอ็นน้ำร้อน
ถ้าพี่ตองสนใจจะติดต่อไปร้องเพลงได้ไหม
ได้อ่ะพี่โทรมาเลย
เบอร์อะไรครับเบอร์โทร
ตอนนั้นนี่ศูนย์
เบอร์โทรติดต่อได้ เบอร์อะไรครับ
089
อะไรนะ
089
089
089
อะไรอีกฮะ
749
อะไรนะน้อง
749
749
แล้วก็ 7499
มาทำไมไอ้โถมาฟังเบอร์โทรก็นี่ ไอ้ยา มีพลูไหมน้อง ไป มึงจะมาถามหาอะไร 0897497499
หายโนได้
โทรได้ตลอด
หายโนได้ตลอด
แล้วเบอร์นี้24 ชั่วโมงใช่ไหมครับน้องเปิดเอาไว้
มันมีอ้อ ไม่มีรุ่นมีโนอินิน
อะไรนะ
โนอินิน
อีกซิม ซิมน้นเบอร์อะไรฮะ
อันนี้086
ทำไมเบอร์เป็นแบบนั้นน่ะแก้ว
อากาศเย็นๆเลยดึก
เบอร์โทรอะไรเปลี่ยนตามอากาศ
086
086
086
086
อะไรอีกครับ
497
497และอะไรอีกครับ
7497
7497โอ้ยวาย ไม่รู้ว่ากูถ้าโทรกูโทรเบอร์แรกจนติดนั่นแหละ กูชอบไอ้เนี่ยที่ตาท้านู้นแหละ7499ฟังแล้วมันโทรสะดวกดี
แสดงว่าพี่นี่โชคดีที่เจอน้อง
หายดีแล้วไอ้น้อง
ไอ้ยา ตีดื้อดื้อดื้อ ได้เมียสักคนเว้ย ต่อไปจะอยู่ด้วยกันรักกันตลอดไปนะน้อง
หา
ไอ้ยา คนสวยครับ
หา
ถ้าพี่ได้แต่งงานกับน้องพี่อยากมีลูกสักคนน่ะแต่ถ้าน้องพี่ถามหน่อยถ้าแต่งงานกับพี่น้องสามารถมีลูกให้พี่ได้ไหม
ได้อ่ะ
กี่ปีครับกว่าจะเกิดได้เนี่ย
3 เดือน
ทำไม3 เดือนน่ะ
น้องท้องไว้อกแล้ว
มันลูกใคร
โชคดีแล้ว โชคดีแล้ว
น้อง
ฮะ
พี่อยากมีลูกนะ ถ้าได้ลูกต้องหาลูกสักอยากได้ลูกสาว ได้ลูกสาวได้ลูกสาวสักคน ชื่อไงดีไอ้โถได้ลูกสาวอ่ะ ชื่อไงดีแก้ว
ได้ลูกสาวต้องตั้งชื่อว่าเด็กหญิงสมศักดิ์
ลูกสาวเฮียได้เด็กหญิงสมศักดิ์ ชื่อไอ้หวานหวานสิชื่อไอ้หวานหวานลูกสาวต้องชื่อหวานหวานชื่อไงอ่ะ ชื่อน้องไงเดียน้องกล้วยเชื่อม อ้าว น้องหมอนทองพ่อ
ป้าใจเรื่องกิน
ได้แต่งงานต่อไปอยู่กันมีความสุขรู้แหละทองได้กับสาวผู้หญิงคนนี้ว่าเวลาออกลูกมาต้องอยู่แปลกๆหน้าตาดูไอ้ทองที่อยู่มันจระเข้ ดูไอ้สาวนู้นหน้าตามึงดูที่เหมือนกระจงอ่ะ มึงแหละมึงดู เออ อยู่วันยาเลมาเลจระเข้ได้
เมื่อมาเจอกับคู่อริที่เคยทะเลาะกันมา เขามีความโกรธแค้น ก็เลยชักดาบออกมายิง
น้ำใส่โห้งยิงกับดาบ
ยิงไปหนึ่งนัดซ้อนๆพระเอก มันนึกได้ว่าเราทำความผิดแล้ว กลัวเจ้าหน้าที่จะดำเนินทางกฎหมาย ก็เลยตัดสินใจวิ่งขึ้นบนปลายไม้ ไปฉวยเอากิ่งตายนึกว่ากิ่งพุก หล่นลงมาในหนองแห้งน้ำคุ้ง
เดี๋ยวตี แล้วน้องแห้งแล้วน้ำกุ้ง ไปเดี๋ยวใจป้าจะต้องอ้าว ยังกันเลยจะได้ป้าตกใจนายเนี่ยผมสร้างได้ต้มหัวป้า นั่งจะเริ่มนี้
พระเอกหนุ่ม เมื่อพลัดตกลงมาในหนองน้ำนั้น ก็หาวิธีการที่จะออกจากหนองน้ำนี้ได้ พระเอกหนุ่มของเรา ตัดสินใจลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง
นั่งวิ่งเดี๋ยว ให้ร้อยนั่งวิ่ง ให้ร้อยนั่งวิ่งทอดนี่ แล้วทอดกันทอดพวกนั่งวิ่ง แล้วไม่ไปปากด้วย
ลุกขึ้นได้ถอด
รู้ตายโอ้ นั่งวิ่ง
ลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง เขาวิ่งออกจากหนองน้ำมาประมาณ10 เมตร ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง
ไอ้ไรกับเจ้นั่นว่าทอดนะเห็นไปได้ติ้งกิโลละ เปรตก็เปื่อ
พระเอก เขาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาทั้งวันแล้ว พอตะวันใกล้จะตกดิน พระเอกหนุ่มของเราก็เดินมาเจอต้นมะพร้าวหลายต้นเป็นทิวแถว แต่มันแปลกมาก แปลกตรงที่ว่าบนต้นมะพร้าวมันไม่มีลูกขนุนเลย
เปล่าได้นุ่นขึ้นโยมันรู้หลอกปลาไปกินมั้งนะ หลอกปลาไปกิน
พระเอกเขาอยากจะกินน้ำมะพร้าวแก้กระหาย เขาก็เลยตัดสินใจปรับลง โหลดขึ้น ปรับลงโหลดขึ้น
มึงปลูกเปล่าของตาปลายไว้หลัง ฮะ
เร็วๆความพยายามของเขาก็มาถึงจุดสุดท้าย เร็วๆเขาก็ไม่สำเร็จ เขาลงมายืนบ่นพึมพำอยู่คนเดียวว่าแม่ ฉันก็จะไม่ได้กินน้ำมะพร้าว ไม่มีทาง ไม่มีทางลิงที่อยู่บนปลายพร้าวก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่า
ขึ้นมาแล้วตะประเบินนี่ทางของลุยแกก่อนว่าแล้ว กูยิงตายตั้งลิงกับปลาเอ็กตัน โรปี้ไอ้ไรก็ อย่าไปตาไก่ต้นแต่แกมันเตี้ยซื้อแล้ว
อันตังกูจ้องรอยไม่รู้ใครลักจุนปนกว่าป้ายังจนอยู่
มึงแรงไอเดียแรงกูไม่รู้นะกูชัดแล้วนะ มึงอ้าว่ากูลักตังมึงใจ
ว่ามึงนอนกับกูแหละคืน
นอนกับกูไม่รู้เรื่องที่ แต่ว่ากำในเปล่ากูมาสักบาท กูยกขึ้นเลยว่าเจ้ายังอยู่ต้องรอย
กูไม่รู้ มึงจ้าบ้านดิ ถ้าไหนจริงมึงจ้าบ้านที่ว่ามึงไม่ได้หลักตามกู
แต่กูหลักตาไงเตียงจ้องรอยกว่าป้า ให้มันจิบให้มันตายห้องให้มัน
อย่ามันเลยมึงเลย ฮะ มึงเลยอย่ามัน ห่อมึง
ถ้ากูหลักตาไงเตียงจ้องรอยให้มึงจิบให้มึงตายห้องให้
อย่ากูเลย
ให้แหน่ที่
คือมึงมันไม่ใช่กู
แล้วก็มึงมันไง แล้วกูปิดไปเลยละ
มึงกว้างตากว้างกว้าง คือถ้ามึงหลักตามกูจ้องรอยใช่ไหมให้มึงตายโอง
ไงมึงตายโอ่งมัน
ไอ้ร้อยอยู่วะ ไม่ใช่กู
แล้วไม่ใช่กูเนี่ย
คือว่าไม่ใช่กูตายโอง
แกคุยตายโอ่งจอย
คือไอ้มึงใช่ไหม
ไอ้มึงนั่นใช่ไหม
ผมไม่เข้าใจเลยไอ้บ้านนี้ ข้าปนี้
มึงว่าตามกู กูจะได้ยินกู
อย่าติดตรงละ มึงว่าตามกู
ว่าตาม
ตากูหลักตางไอ้ติง
ถ้ากูหลักตายติง
จ้องรอย
แต่เดี๋ยวก็
จ้องรอย
จ้องรอย
ให้กูจีไหม
ใช่ไหม แล้วอย่าเอ้ยแต่ตรงนั้นละ กูใกล้อยู่ละ กี่จอยตายเอิง ปี ใช่ เฮ้อกูบดนะมันกันไหน ถ้ากูหลักตาไงเตะร่องรอย ให้กูจีบให้ตายโอง ลงเล่
บ้าน ตกลงยอดทองจะไม่ไปกับข้าว่าอย่างนั้นเหรอครับผมอยู่นี่ครับสบายใจกว่าคิดดูในยุคนี้ลุกขึ้นตอนเช้าได้ยินเสียงไก่มันขัน
หอทองจำเสียงไก่ได้
เออ
เสียงไก่ งัวมา เสียงกา
อาอาอา
เสียงนกดูว่าว ตัวเล็กตัวเล็ก เล็กอีก เล็กกว่านั้น เล็กอีก
เนี่ยมันเล็กเกินเพื่อนร้องไม่ออก
อ๋อได้หลายเสียงเออเสียงไก่ งัวมา เสียงนาฬิกา เดี๋ยวอย่ามาหมุนใกล้ๆกู เหม็นปากนาฬิกาจะตายแล้ว ไม่แปลงเข็มเลยมึง
นั่นนาฬิกาเออนาฬิกา
นาฬิกาเรือนเล็ก
อะไรไอ้โถจิ้งจกก็ไปอยู่ในนาฬิกา เดี๋ยวเนี่ยมันกูแทงตายห่าเลยเดี๋ยว
ได้หลายเสียง
โอ้น่าหลายเสียง
เสียงวัวมา กา
อาอา
ไก่ อ๋อได้จริงๆจิ้งหรีดจิ้งหรีด
ดังเหมือนรถจักรยานลูกปลายหลวม
ได้หลายเสียงโอ้ไก่มา อ้าว ไก่ไงร้องแบบนั้นมันอยู่ใกล้คอกวัวชิน ได้หลายเสียงโอ้ ไก่ วัวมา กา
อาอา
เสียงปู
ฉันไปอยู่ต่างประเทศไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ปูหน่อย
ตำจอยเลยคิดเอาเองเลย กูพูดตรงนี้ก็คุกมาครอบโรงอยู่แล้ว
ไม่ได้นะเรื่องการเมืองอย่าพูด
จริงโอ้
ตอนนี้เมืองไทยก็ไม่พูดเรื่องการเมืองแล้ว ประเทศไทยไม่มีการแบ่งสีกัน
แล้วเวลาแข่งกีฬาโรงเรียนนะไม่ปนกันเนอะ มันดูพูด เข้าใจไหมคือตอนนี้ไม่แบ่งสีกันแก้ว
อ๋อไม่แบ่งสีกัน ประเทศไทยตอนนี้ไม่มีเหลืองไม่มีแดง
มีแต่เขียวก็ชนกันตั้งถนนเลย ต่างคนต่างออกมึงคิดดู สร้างความปรองดองสามัคคี รู้หรือเปล่าเรื่องราวทุกอย่างบ้านเมืองเราต้องช่วยกันดูแล เพราะนั้นวันนี้
ขอให้น้องเดินทาง พี่จะเฝ้าบ้านดูแลสถานที่นี้ให้ดีที่สุดนะพี่ทองแล้วก็ไอ้แก้วไอ้โถสามคนเราอยู่ที่นี่ไม่มีใครกล้าเด็ดขาดที่จะมาขโมยของมีค่าทุกอย่าง
ขอบใจยอดทองข้าเดินทางได้เมียแล้วก็จะกลับมาข้าลาก่อนนะเพื่อน
โอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมานครธมขอให้ลูกได้เมียสักคนกลับไปปักใต้ ถ้าได้เมียสักคนจะรักไม่คลายจะรักอยู่กันนานๆอยู่ด้วยกันมีอะไรเราปรึกษากันคนเราก็บอกแล้วว่าความรักเนี่ยไม่มีพรมแดนอยู่ปะ บ้าอะไรแก นี่ผู้หญิงแถวคอนถมก็อยู่แบบนี้หมดแล้ว โอ้ยอย่าไม่มีเยื่อเลย สงสัยจะแรงหนักปีนี้ <laughs> ไอ้ยา ถามดูที่ชื่ออะไรโถมาดูแควนในทองดิ อุ้ย สวยเว้ย แควนในทองแควนไอ้ยา ผู้หญิงคนนี้ถ้าเป็นชาเย็นไม่น่ากินเลย ทำไมไม่มีนมอ่ะ <laughs> ไม่หวาน โอเลี้ยงเด็ดขาดกูว่าดำเลย มีพลูไหมน้อง ปอย เป็นไงวะอ๋อเราต้องจีบมันคนแก่ที่นี่ จริง
สวัสดีครับคนสวยสวัสดีครับ
อ่ะนะอ่ะนี่นะอ่ะ อินนี่อินะอุนะ
อุ้ย
มาจากไหนครับคนสวย
นั่นอยู่นะออนไงอี
รถใครวะ ดังเหมือนเครื่องเรือเลย เปลี่ยนท่อได้แล้วพี่ ไปยุ่งกันเนี่ยก็คว้างมึงเลย ก็ปากับหินตาย ฟังดูดิเหมือนเรือห่างยาวเลย พี่ห่างเสือจมน้ำ <laughs>